จะเป็นยังไงถ้ารุ่นเริ่มก็หล่อได้นะครับ วันนี้พามาดูนิสสัน Navara King Cab SL นะครับ เตรียมส่งมอบอีกหนึ่งคันครับ ซึ่งผมเองก็จะส่งมอบให้กับลูกค้าในวันที่ 10 กันยายนนี้นะครับ ก็เป็นการแต่งตามคำขอของลูกค้าเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ แต่งมาแล้วก็ถือว่ามาไกลมากครับเมื่อเทียบกับของเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับเผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับทุกท่านนำไปแต่งรถกันครับ เรามาดูภาพรอบคันกันเลยครับ ในส่วนของ Nissan Navara King Cab SL 649,000 บาทนะครับ เป็นรุ่นที่ถือว่านิยมมาก ๆ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นปัจจุบันนี้ใน MY 2022 ก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของกระบะแคปนั่นเองนะครับ หลายคนชอบรุ่นนี้เพราะว่าราคากำลังดีนะครับ ประหยัดและสามารถนำไป ตกแต่ง ได้ตามใจเลยนะครับ ก็ ราคาย่อมเยาลงมานะครับ ถูกกว่าคาลิเบอร์ถึง 120,000 บาทนะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านก็มองว่าใน 120,000 บาทที่ราคาต่างกันนี้ สามารถนำไปเปลี่ยนใส่ชุดแต่งได้หลากหลายสไตล์เลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นภาพรอบๆเนาะซึ่งกระบะนิสสัน ตัวเตี้ยนะครับ เป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่สูงเท่ากับคาลิเบอร์นะครับ ถ้าจอดเทียบกันก็จะเห็นว่าเขาจะเตี้ยกว่ากันนิดหน่อยเองนะครับ ดูเผินๆแล้วนึกว่าเป็นรุ่นยกสูงนะครับนำมาจับใส่ล้อแม็ก ยาง AT แบบนี้ก็เท่มากๆแล้วนะครับ ก็ดูเหมือนรถยกสูงเลย นะครับ มาดูกันครับว่าเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับสติกเกอร์นี่ก็เป็นลายที่ลูกค้าเลือกเองนะครับ เป็นลายสำเร็จรูปบางส่วนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งลูกค้าก็ขอให้เราใส่เพิ่มนะครับ ลูกค้าก็มีส่วนช่วยในการดีไซน์รถคันนี้ด้วยนะครับ ตัวอักษรนาวาร่านะครับ ด้านข้างนิสสันนาวาร่าเป็นสีแดงนะครับ นี่ก็เป็นไอเดียของคุณลูกค้าเองนะครับ ก็ ขอมานะครับ เซลล์ก็จัดให้นะครับ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว สวยมากๆนะครับทำให้รถเนี่ยดูดุดันนะครับ ยาง AT พร้อมแม็กขอบ 16 ทำให้รถดูหล่อดูเข้มนะครับ แล้วก็ดูลุยมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ยางที่เห็นนี้ก็ถือว่าราคาประหยัดนะครับ แล้วก็เป็นยางของ ไทยเราเองนะครับ ซึ่งถือว่ามีราคาย่อมเยาและคุณภาพดี การรับประกันก็ยาวนานด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นยางคุณภาพนะครับ ก็สามารถซื้อหามาแต่งกันได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับก็นอกจากสติกเกอร์นะครับ ซุ้มล้อคิ้วล้อแล้วนะครับ ยังมี Roll bar นะครับ roll bar 4x4 แบบสั้นแบบนี้นะครับก็เป็นการ แต่งรถให้ดูดุขึ้นนะครับที่สำคัญราคากำลังดีครับย่อมเยาไม่แพงด้วยนะครับ และ roll bar ก็มีประโยชน์นะครับในเรื่องของความปลอดภัยก็เป็น เรียกว่าเป็นสิ่งที่ คุ้มภัยเราได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ไม่คาดฝันเนาะรถเกิดพลิกคว่ำหรืออะไรก็ตามนะครับ roll bar ก็มีส่วนช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับใส่อะไรไปอีกบ้างนะครับไฟตัดหมอก นี่ก็เป็น ไฟตัดหมอกที่เราใส่ให้กับลูกค้าเข้าไปนะครับ คันนี้ก็มีหลายจุดด้วยกันนะครับที่แต่งออกมาแล้วก็สวยมากๆนะครับบันไดข้าง ก็ใส่มาให้นะครับ ตาม standard แล้วรุ่นนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ รวมถึงกันชนท้ายด้วย ก็เป็นกันชนท้าย ที่ เป็นแบบ ออกแบบมานะครับเรียกว่า ให้ลงตัวกับตัวรถอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ใส่กันชนแบบออฟโรดนะครับบางท่านก็อยากจะให้ใส่กันชนออฟโรดก็สวยดีนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับว่าในความสวยตรงนั้นสำหรับ กันชนท้ายหรือว่าบันไดข้างแบบออฟโรด ก็จะตามมาในเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะครับถ้าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นก็อาจจะทำให้อัตราการบริโภคน้ำมันนั้นเยอะขึ้นนะครับก็สำหรับการแต่งแบบนี้ก็กำลังดีนะครับเป็นมิตรกับราคาน้ำมันด้วยนะครับก็เป็นบันไดข้างแล้วก็ กันชนท้ายนะครับแบบ standard นะครับซึ่งน้ำหนักไม่มากนะครับน้ำหนักเบาก็ช่วยในเรื่อง ของความประหยัดน้ำมันได้อีกนะครับผมโอเคครับเราดูกันมานะครับ สำหรับคันนี้ผมแต่งให้เฉพาะภายนอกนะครับก็ สวยงามลงตัวนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับไอเดียการแต่งรถก็กด subscribe นะครับในช่องของเราได้นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดถูกใจให้กับทางเราด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรนะครับ ไว้ติดตามกันตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ